สวัสดีค่ะทุกท่าน <laughs> SPSaypan ค่ะหรือว่าป่านศรีนะคะจากเพจ SPSaypan ค่ะวันนี้นะคะปันก็จะมาเมาท์มอยเกี่ยวกับเรื่องการแก้ผมร่วงค่ะพอดีว่าแม่ป่านนะคะไปได้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมานะคะแกไปซื้อมาจากร้านขายยานะคะที่โคราชนะคะแล้วแกแบบว่าใช้เดือนกว่าแล้วแบบเฮ้ยผมแกร่วงน้อยลงนะคะก็เลยแบบว่าจิกแกมากล่องหนึ่งนะคะตัวนี้เนี่ยชื่อผลิตภัณฑ์ว่า CG210 นะคะ ตัวนี้เนี่ยจากบริษัทแอปบอทนะคะก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศฝรั่งเศสนะคะเขียนว่า made in France นะคะตัวนี้ตรงนี้นะคะตัวนี้เนี่ยราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะซึ่งแม่บันเนี่ยใช้มาเดือนกว่าแล้วแบบว่าจากแบบเห็นผมแกเนี่ยที่แบบบางๆนะคะก็คือแบบเริ่มแบบมีผมขึ้นแบบลำไรลำไรนะคะซึ่งแบบสาเหตุของผมร่วงนะคะก็คือปานเดาเอานะคะว่าแม่เนี่ยเป็นคนที่ทำสีผมเนี่ยบ่อยมากเลยเพราะว่าแกเนี่ยเป็นคนที่แบบเหมือนแบบคนคนแก่คุณคือแบบใช้แล้วแบบต้องแบบไปทำผมปิดงอกอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยทำให้แบบหน้าผมแกเนี่ยร่วงเยอะซึ่งแบบแกก็แบบมาแบบโอดโอยว่าแบบเฮ้ย ทำไงดีป่านแม่กลัวว่าแบบว่าอีกสักห้าปีเนี่ยแม่กลายเป็นแบบเออแบบชะนีไรผมอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าปรึกษาป่านไปนะคะแล้วก็แบบว่าแกก็ไปปรึกษาเพื่อนนะคะซึ่งแกก็ไปได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มานะคะอ่าโอเคเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมีลักษณะแบบไหนนะคะตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะคะชื่อ CG210 นะคะสีชมพูเนี่ยสำหรับของผู้หญิงนะคะซึ่งผู้ชายมันก็จะมีเหมือนกันนะคะซึ่งของผู้ชายเนี่ย จะเป็นแบบแพ็กเกจเนี่ยสีเทาอ่านะคะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีสารสกัดเนี่ยจากเซลเลียมนะคะเซลเลียมเนี่ยเป็นพืชนะคะก็คือเหมือนแบบสกัดมาจากพืชประมาณสักสี่ชนิดอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่าปันเนี่ยไปดูคลิปของต่างประเทศมานะคะก็คือแบบจะมีแบบคนแบบมารีวิวเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเป็นแบบ ฝรั่งนะคะปันก็แปลเดาๆมาได้ได้ประมาณหนึ่งนะคะซึ่งแบบว่าเขาบอกว่าเนี่ยมันจะทำให้ เซลล์ผมเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็ยับยั้งแบบเซลล์ผมที่ตายก็คือมันจะทำให้แบบว่า เราเนี่ยผมไม่ร่วงพอแกใช้เนี่ย แล้วแบบว่าผมขึ้นแกก็เลยแบบเอามาเมาท์มอยว่าเฮ้ยเป็นไงลูกแม่เนี่ยแบบว่าเริ่มแบบมีอะไรผมแบบเขาเรียกนะแบบผมขึ้นลำไรนะคะแล้วก็เวลาสระผมเนี่ยผมร่วงน้อยลงนะคะก็เลยอยากจะมามาเมาท์มอยนะคะซึ่งตัวนี้นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย มันจะราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะมีขายตามร้านขายยาทั่วไปซึ่งบันเดาว่า พวกบูธวสันหรือว่าแบบเอ่อร้านขายยาชั้นนำพวกใหญ่ๆเนี่ยค่ะก็คือแบบจะมีขายนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะใช้ได้เห็นผลเนี่ยสักประมาณเดือนครึ่งนะคะก็คืออ่าขวดนึงเนี่ยมันจะใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะแต่ว่า ถ้าจะให้เห็นผลเลยเนี่ยก็คือมันจะใช้ได้ประมาณแบบเดือนครึ่งขึ้นไปนะคะซึ่งแม่บันเนี่ยใช้มาเกือบจะสองเดือนแล้วนะคะก็คือหมดไปประมาณขวดหนึ่งนะคะ พอเปิดมาเนี่ยผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่มี ตัวหัวตัวนี้นะคะก็คือเป็นขวดแบบนี้นะคะแล้วก็มีหัวสเปรย์ซึ่งแบบหัวสเปรย์แบบนี้นะคะปั่นเดาว่าเขาไว้แบบฉีดพ่นใกล้ๆผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเรามาลองใช้ดูนะคะ เนี่ยค่ะก็คือสวมฝาเข้าไปนะคะในตัวขวดแบบนี้นะคะแล้วก็ แหวกผมนะคะแล้วก็พ่นปึ๊ดปึ๊ดไปอย่างเงี้ยนะคะ ปึ๊ดปึ๊ดนะคะแล้วก็นวด คุณก็เอาแบบว่านิ้วเนี่ยนวดหนังศีรษะค่ะนวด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 ไปนะคะซึ่งเขาบอกว่าควรที่จะใช้วันหนึ่งเนี่ยเช้าเย็นเออเพื่อศีรษะไปนะคะนวดไปซึ่งแบบพอใช้เสร็จเนี่ยคือคุณอะต้องใส่ที่โคนผมนะคะไม่ใช่ว่าแบบว่าใส่ตามแบบปลายผมอย่างเงี้ยเราแบบว่าไม่ได้บำรุงผมเสียนะเราบำรุงโคนผมนะแม่ป่านเนี่ยเป็นคนที่ใช้เองนะคะแล้วก็เราแบบเห็นชัดเลยว่าแบบเฮ้ยผมแกขึ้นแล้วก็แบบผมร่วงน้อยลงนะคะก็เลยแบบว่ายืมแกมาขวดหนึ่งเอามารีวิวนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็จะเอาไปคืนแกนะคะก็เห็นมีหลายคนนะคะก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับผมร่วงแบบเฮ้ยพี่ป่านทำไงดีหนูผมร่วงแบบมีปัญหาหนักมากเลยนะคะซึ่งแบบป่านก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงเพราะว่าป่านก็แนะนำไปแบบพวกแชมพูหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องอ่าพวกน้ำมันใส่ผมอะไรเงี้ยค่ะซึ่งบางคนก็อาจจะใช้ได้เห็นผลบ้างนะคะแล้วก็อาจจะไม่เห็นผลบ้างนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยพอดีคนไปคนใกล้ตัวนะคะก็คือคุณแม่เนี่ยเขาใช้แล้วแบบเฮ้ยมันดีอะคุณก็เลยอยากเอามาเมาท์มอยนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะก็ไปหาดูตามร้านขายยาพวกบูธวสันหรือว่าร้านขายยาใหญ่ๆก็ได้นะคะก็วันนี้นะคะปั่นก็เมาท์มอยเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มาเจอกันคลิปหน้านะคะว่าปั่นจะเมาอะไรนะวันนี้ไปแล้วค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ